หอบใจข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลินอ่อนสอนแสนเสีย ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเกิน บนเพชรลำเพลิน แฟนเอินคำลา ใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซอนใจน้องนี้หำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอาย กลับคืนมา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนี้ไปมีหาใหม่ เห็นใจคนรอบ้างวันอ หากบอกเคยจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยังฟังใจหลายปีผ่านไปน้องยังคองทา สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกฮักฮักแทงแก้วตาวันนี้น้องหวนคืนนา อยากให้หัว น้องนี่ยังรอ
ขอเสียง
สวัสดีครับ พบกับ REACTION หมอลำนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะครับ EP ที่ 7 เรามาคุยกันเกี่ยวกับ ไลฟ์สด EP 5 นะครับของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้ว EP ที่ 6 ที่เราพูดถึงว่า EP นี้เขาจะร้อง เพลงหอบฝันข้ามโขง นะครับเวอร์ชั่นเต็มนะครับ แต่ว่า เขาเปิดมาด้วยเพลงช้านะครับที่มันมีชื่อเพลงว่า เพลงห่มสะแบงแพงฮักใช่ไหมครับ ที่เป็นเวอร์ชันเพลงของแอนอรดีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกอีกแบบนึงนะผมว่า คือมันให้ความคล้ายๆกับว่า ความหวานน่ะ ใช่ไหมครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยเขามีเสียงเนี่ย ถ้าเป็นแนวนี้ผมว่า ก็เข้ากับเสียงร้อง ของเจ้าตัวเหมือนกัน นะครับของคำหล้าเพชรลำเพลินเหมือนกันผมว่าร้อง ได้น่าฟังเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะ น่าจะอาจจะซ้อมได้ไม่นานใช่ไหมครับอาจจะซ้อมได้ไม่นานแต่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่เขาชอบไหมวันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ดีแล้วก็ พอฟังดูแล้วเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกที่ อินไปกับเสียงเพลงเหมือนกัน นะครับ อินไปกับเสียงเพลงเหมือนกันโดยที่สำคัญก็คือเพลงนี้เป็นเพลงไทยใช่ไหมฮะ เป็นเพลงไทย ไม่ใช่เพลงจากลาวเพราะนั้นผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความยากอยู่ มันน่าจะมีความยากอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ เดิมทีผมคิดว่าจะเปิดหัวมาด้วยเปิดตัวโทษทีเปิดตัวมาด้วยหอบฝันข้ามโขงนะครับ แต่นี่ก็นำร่องมาด้วยเพลงหวานก่อน ซึ่งผมว่าก็ทำได้ดีครับทำได้ดีได้ดีเลยทีเดียว นะครับแล้วเป็นเพลงไทยด้วยแต่ผมไม่แน่แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ชอบ ที่เธอชอบนะครับ ก็เลยทำออกมาได้โอเคเลยอะทำออกมาได้น่าฟังผมว่า ทำออกมาได้น่าฟังนะครับ ห่มสแบงแพงฮัก เพราะจริงๆแล้วมันเป็น EP ที่แล้วผมพูดว่าตัวนี้เป็นเพลงที่ผมชอบเหมือนกันหมายถึงในรูปแบบของการ cover นะครับของน้องคำหล้านะครับ ทีนี้ก็ เพลงที่2ที่เขาใช้ก็คือหอบฝันข้ามโขงนะครับเวอร์ชัน ร้องสดนะครับ อันนี้ก็น่าจะซ้อมได้ไม่นานเหมือนกันตัวนี้ที่เรารอฟังหลายๆคนรอฟังเดี๋ยวไปฟังพร้อมกัน นะครับไปฟังเวอร์ชันร้องสดเต็มๆพร้อมกันว่าจะได้ ความรู้สึกแบบไหนนะฮะจะได้ความรู้สึกแบบไหนโอเคไปฟังพร้อมกันครับ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทยจากสาวลาวฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเชียร์ซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกินน้ำตาสิไหลยามได้ออกเกินบนเพชรลำเพลิน แฟนเอิญคำลา ขอบคุณสำหรับแฟนๆเด้อค่ะสุขุสุคน
ชื่อ หอบฝันข้ มโขง ฝากไว้น้อมอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู่คน ฝากนักร้องลูกสาวหลาคำหลาเพชร ลำเพลินในเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ 800,000 กว่าวิวแล้ว
ขอบคุณมาลัยน้ำใจจาก FC ทางฝั่งซ้ายน้ำกันละกันเด้อค่ะ
แดนแดนเสียง
หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่า อยากเป็นหมอลำสาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัวที่เนินแดนไทย เขาว่าวิไลงานสัวเงินสัว มีเพียงน้ำเสียงติดตัว สมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ
โอเค จบไปแล้วนะครับเพลงนี้ผมว่า เป็นเวอร์ชั่นร้องสดที่ ค่อนข้างลงตัวนะครับแม้จะยังไม่ 100% แต่ผมคิดว่าทำได้ดี ได้ดีเลยทีเดียว ในการซ้อมกับดนตรีสดใช่ไหมครับเล่นกับดนตรีสด หลังจากที่ซ้อมหนักมาวันถึง2วันใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆอันนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะอย่างที่หลายๆท่านรู้กันก็คือเป็นครั้งแรกที่เป็นการร้องสดใส่ดนตรี สดหน้าเวทีใช่ไหมครับ หน้าเวทีเลยเพราะที่ผ่านมาหลายๆ EP เราจะเห็นเฉพาะท่อนแรกใช่ไหมครับ จะเห็นเฉพาะท่อนแรกแต่นี้ก็คือเป็นแบบเต็มเพลงเดี๋ยวตัวเพลงเต็มๆเนี่ย ไปดูได้ที่เพจของ YouTube Channel ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับไปดูได้ที่เพจของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับที่เป็นเวอร์ชันเต็มนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตใช้บางส่วนบางช่วงบางตอนนะครับมา reaction แล้วก็มา คุยนะฮะมาดูว่าเฮ้ย มันมีความพิเศษยังไงใช่ครับจริงๆผมว่า ก็โอเคนะครับโอเคแล้ว คือฟังสนุกเลยแหละแล้วก็ถ้าได้ฟังตัวเต็มเดี๋ยวไปฟังตัวเต็มใน YouTube Channel ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเราจะรู้ว่า มันเพราะว่ามันจะมีท่อน เขาเรียกอะไรอะลำเพลินใช่ไหมฮะมันจะมีท่อนฮุกท่อนลำเพลินท่อนที่ มันได้อารมณ์ในการฟังอยู่นะครับเดี๋ยวไปฟังตัวเต็มได้ใน YouTube Channel ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Page Fan Page นะครับ ก็ไปดูได้นะฮะไปดูเวอร์ชันเต็มได้แล้วจะรู้ว่า เวอร์ชันร้องใส่ดนตรีสดนี่มันน่าฟังขนาดไหนนะฮะมันน่าฟังขนาดไหน นะครับแล้วก็จริงๆเขา ก็คงมีการเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะไป ไลฟ์สดวันที่ 2 ที่จะเป็น คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไร งานโชว์ที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดมากกว่า EP ที่ 1 EP ที่ 2 3 4 5 นะครับ เพราะว่าจะเป็นการเล่นบนเวทีใหญ่นะครับ เวทีจริง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปตามดู ลักษณะของเวทีมาแล้วนะฮะ เวทีมาแล้ว แต่มีอีกตัวหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไร ก็คือ เพลง ตอนที่เต้ยลาใช่ไหมครับกฐินคืนถิ่น ผมมองว่าภาพนี้เนี่ย เป็นภาพจริงๆเป็นภาพที่ใครหลายๆคนหรือยกตัวอย่างผมเนี่ยมองหรือจินตนาการนะครับไปในอนาคต อาจจะเป็นอันใกล้หรือยังไงเนี่ยใน ที่ เธอจะได้ใส่ชุดหมอลำนะครับ หมอลำลำเพลินนะฮะ หมอลำหรือลำเพลินเนี่ยแบบ คล้ายๆกับว่าแบบเต็มๆอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะว่าหลายๆ EP ที่ผมทำ reaction เนี่ยผมพยายามที่จะเชื่อมโยงก็คือ ในมุมมองของผมว่าเฮ้ยหลังจากที่เธอร้องเพลงในแนวที่เธอถนัดลูกทุ่งอินดี้ cover หลายๆของศิลปินหลายๆคนใช่ไหมครับ เหมือนกับ เธอเป็นตัวแทนเธอเป็นหนึ่ง อาจจะเรียกว่า เธออาจจะเป็นเหมือน คนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนจะแสดงศิลปวัฒนธรรมของฝั่งซ้ายให้เราได้เห็นใช่ไหมครับ อย่างเช่น ชุดประจำชาติหรือชุดประจำถิ่นที่เธอใส่ใน EP ที่ 5 ใช่ไหมฮะ แล้วหลายๆ ครั้งเนี่ย สิ่งที่ผม คิดว่าเอ้ยถ้าได้ดูสักครั้งหนึ่ง แล้วภาพมันจะออกมายังไงก็คือเวลาเธอใส่ชุด หมอลำสาวหมอลำนะครับ สาวหมอลำเหมือนที่เราได้เห็นใน EP ที่ 1 ที่จะเป็นชุดสีเขียวใช่ไหมครับแต่ EP นี้ผมว่าเป็นชุดที่สวยมากเป็นชุดที่สวยงามแล้วก็ costume ของเธอสวยมากน่าดูแล้วมีเสน่ห์ ในมุมมองของผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ตอนที่เธอใส่ชุดหมอลำเนี่ยแล้วเพลงที่เธอร้องก็คือกฐินคืนถิ่นที่เป็นเพลงของ ลาว จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันผมว่าภาพนี้ชัดเจนมากที่เธอจะเป็นสาวหมอลำได้ดีทีเดียวเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
ฮึบฮึบฮึบ
เจ้าอีหลาเจ้า
น้องเอ๋ ลอยลมหนาวพัดหัวเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบาแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอยใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ได้นั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา
โอเค ขออนุญาตที่จะนำมาเฉพาะแค่บางช่วงบางตอนนะครับ เพื่อที่จะ มา reaction มาแลกเปลี่ยน มุมมองนะครับ แล้วก็ มาชมผลงานเนี่ยผมว่าเป็นภาพที่สวยมากจริงๆ เพลงนี้ผมเป็นศิลปินหลายๆท่านเอาไปร้องนะครับ หลายๆท่านเอาไปร้องแล้วแหละก็เพราะไปคนละแบบ เพราะฉะนั้นในส่วนของน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนี่ก็เพราะไปอีกแบบ ที่สำคัญก็คือเพลงนี้เป็นเพลงของลาวสปป.ลาวนะครับ ผมว่าเธอทำได้ดีแล้วก็มีเสน่ห์ โดยที่ผมสิ่งที่ผมชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากคือ costume เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าชุดมันทำให้เธอเด่นนะฮะก็คือเป็นสาวหมอลำได้เลยแหละ <laughs> เป็นสาวหมอลำได้เลยคือ สวยเป็นชุดที่สวยและตัวเธอเองก็ดูมีเสน่ห์นะครับเวลาขึ้นร้องเพลงบนเวทีผมว่าเธอมีเสน่ห์มากในการดึงดูดสายตา ถ้าเราจะดูจากตัว วิดีโอที่ผมขึ้นเป็นวิดีโอตัวแรกใช่ไหมครับ เป็นวิดีโอตัวแรกชุดนั้นน่าจะเป็นชุดประจำชาติชุดประจำถิ่นไหมอันนี้ผมไม่ แต่ผมเห็นชุดนี้บ่อยๆในการเต้นบาสลบแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชุด ประจำถิ่นหรือว่าเป็นชุดประจำชาตินะครับ ตัวนี้แหละที่มุมมองของผมก็คือว่า มันอาจจะเป็นภาพจำเวลาเธอร้องเพลง cover ลูกทุ่งอินดี้ใช่ไหมครับเธอก็จะแต่งตัวในลักษณะของ เป็น basic ทั่วไปนะครับเหมือนเราท่านใส่ทั่วไปนะครับกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่พอเธอใส่ชุดประจำชาติเนี่ย มันก็ดูเป็นอีกแบบ ใช่ไหมครับแล้วมันทำให้ผมนึกว่าเฮ้ย มันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้า ภาพจำของเธอเป็นลักษณะนั้นแล้วถ้าเธอเปลี่ยนมาใส่ชุด หมอลำล่ะ มันจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับมันจะเป็นยังไงซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วใน ไลฟ์สดกลุ่มปิด EP ที่ 1 ที่เป็นชุดสีเขียวใช่ไหมครับเป็นชุดของยาสุภาพนะโอ้เป็นชุดที่สวยมาก สวยมากแล้วก็ทำให้เธอเด่นมากเวลาเธอยืนอยู่บนเวทีใช่ไหมครับพอมา EP นี้ EP ที่ 5 ชุดสีขาวชุดนี้ มันทำให้เธอ เด่นขึ้นมาอีกแล้วผมว่าแล้วก็มีเสน่ห์ ใช่ไหมครับ เวลาร้องเพลงเวลายืนอยู่บนเวทีเนี่ย มันทำให้เธอกลมกลืนว่าเธอก็เป็นหนึ่งใน สาวหมอลำนางเอกหมอลำแหละ <laughs> เป็นหนึ่งในนางเอกหมอลำประจำวงของ เพชรลำเพลิน ใช่ไหมครับวงหมอลำเพชรลำเพลินนะฮะ โดยที่ไม่เคอะเขินนะผมว่าโดยที่ไม่เคอะเขิน ส่วนใน EP ที่ 5 อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่สะดุดไปบ้างใช่ไหมครับเสียงสูงเสียงต่ำไปบ้างแต่ผมคิดว่า ก็คงเป็นประเด็นที่ศิลปินจะนำไปปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วใช่ไหมครับมันเป็นเวอร์ชันเล่นสดอ่ะมัน ใช่ไหมครับแล้วก็มันอยู่ในช่วง ผมคิดว่ามันอยู่ในช่วงของการทดสอบทดลองใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนมีการฝึกอันนั้นคงเป็นเรื่องของศิลปินที่ เขาคงตั้งใจที่จะปรับอยู่แล้วนะครับปรับอยู่แล้วมันทำให้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ผมว่า EP ที่ 5 นี่เป็น EP ที่ถ้าดูโดยรวมมันจริงๆวันนั้นผมก็ซื้อบัตรนะ99ผมดูจนจบเหมือนกัน ดูจนจบเหมือนกันง่วงมากแล้วก็ ทั้งหมดของ EP 5 เนี่ยผมถือว่ามันมีช่วงที่สะดุดอยู่นิดหน่อยแต่ผมว่าคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ภาพรวมทั้งหมดผมว่าโหโดยเฉพาะช่วงที่ลำเรื่องใช่ไหมครับ ลำเรื่องแรงริษยาผมว่าโหเล่นมีเสน่ห์มากเล่นน่าดูมากครับน่าฟังมากแล้วช่วงที่ ลำใช่ไหมครับช่วงของอาจารย์ซอ แล้วก็ อะไรนะฮะที่ผมไม่แน่ใจอาจารย์ที่มาใหม่ที่แกร้องดีๆอซอแล้วก็มีอีกหลายๆคนใช่ไหมครับ พระเอกตุ้มหรือหลายๆคนเนี่ยพระเอกเล็กพระเอก ฟุกเงี้ยหรือพระเอกบอมธนากรอีกหลายๆคนผมว่าเสียงดีมาก คือคล้ายๆกับว่าถ้าได้ดูจนจบเนี่ยจะรู้เลยว่า คือมีเสน่ห์จริงๆแต่ละคนร้องใช่ไหมครับมีเสน่ห์แล้ว มันทำให้ภาพหมอลำเพลินสำหรับผมเนี่ยชัดมากชัดเจนจริงๆอาจารย์ที่แต่งเพลงที่มาร่วมกับเพชรลำเพลินฤดูกาลนี้ที่คนใหม่อาจารย์ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แต่แกรำเสียงแกรำนี่เพราะมากเพราะว่าดูจาก EP ที่แล้วที่แกมาแนะนำตัวใช่ไหมครับแล้ว EP นี้แกก็ได้ขึ้นใส่ชุดเพชรคู่กับอซเกษตรวิสัยใช่ไหมครับลงตัวมากแล้วดู คือดูน่าดูอะครับในส่วนของนางเอกก็เพราะหมดทุกคนเลยทีเนี้ย แต่สำหรับผมแล้วผมโฟกัสที่น้องคำหล้าเพชรลำเพลิน คำหล้าลำละครนะครับว่า ก็เซอร์ไพรส์สำหรับผมจริงๆผมเซอร์ไพรส์ทุกช็อตนะครับโดยเฉพาะช็อตการร้องเพลงห่มสแบงแพงฮักใช่ไหมครับ ห่มสแบงแพงฮักผมว่าเสียง อู้น่าฟังเสียงน่าฟังมากเสียงใส นะครับเป็นเสียงเป็นเสียงที่ผมชอบแบบพูดง่ายๆเป็นน้ำเสียงที่ผมคิดว่า ผมชอบในน้ำเสียงลักษณะนี้เลยเป็นที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอนะครับแต่ภาพที่ผมชอบมากที่สุด ผมยกให้กับ กฐินคืนถิ่นในชุดสาวหมอลำในชุดนางเอกหมอลำสีขาวผมว่าสวยมีเสน่ห์ สวยแล้วก็มีเสน่ห์มันทำให้เธอกลมกลืนกับสาวหมอลำแบบไอ้นี่เลยผมขอปิดท้ายคลิปนะครับไปดูกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณมากครับไปดูความชัดเจนของภาพของเธอว่าสาวหมอลำของเธอเป็นยังไงกฐินคืนถิ่นพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
ฮึบฮึบฮึบ
เจ้าอีหลาเจ้า
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบาแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอพักใหญ่ หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอยใจล่องลอยวาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าวจากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันหมาย